ในเมืองเล็กๆแบบนี้นะครับ ใครจะไปเชื่อนะครับว่าจะมีปราสาทหินโบราณอายุนับพันพันปีซ่อนตัวอยู่นะฮะ ที่นี่นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นปราสาทหินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของไทย ที่นี่นะครับเป็นที่สถิตของนางอัปสราที่ขึ้นชื่อว่างดงามที่สุดเทียบเท่ากับนครวัดเลยทีเดียว ผ่อนคลายกับสวนสาธารณะที่ร่มรื่นนะครับ มีกลิ่นอายความเป็นเมืองพุทธนะฮะ ผสมผสานกันอย่างลงตัว พบกันนะครับกับปราสาทหินสีชมพูแห่งเดียวในเมืองไทย ปราสาทหินศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์หลังจากที่พี่เอกนะครับหลุดจากโซนป่าโซนเขาโซนทะเลสาบโซนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาเรียบร้อยนะครับ ในที่สุดนะครับก็ได้เข้าตัวเมืองสักทีนะครับ เจอเซเว่นเจอผู้เจอคนแล้วนะฮะดีใจมากๆเลยนะครับ ได้เจอปั๊มเจอตลาดเจออะไรอีกแล้วนะฮะเหมือนจิตวิญญาณเข้าร่างอีกรอบหนึ่งนะครับ และสถานีต่อไปของพี่เอกนะครับก็คือปราสาทหินศรีขรภูมินะฮะที่อยู่ในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่เอกนะฮะจะพาไปเดินชมปราสาทกันก่อนนะฮะและอาจจะมาเดินชมเดินตลาดนะครับในช่วงเย็นๆค่ำๆกันอีกทีนะครับไปตามพี่เอกมากันเลยครับ ขับรถมาอย่างยาวไกลถึงแล้วนะ เอาอาหารมาทางนี้ดีกว่า มีความสวยงามมากก็คือ เราอยู่กันที่ ศรีขอรภูมิ <laughs> อันนี้คือปราสาทศรีขอรภูมิ แล้วเรามาถึงประมาณห้าโมงเย็นซึ่งแบบดีนะที่ว่าห้าโมงเย็นคือดี สวยด้วยแล้วมัน feel พระอาทิตย์ตก ใช่ไหมเออเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ซึ่งมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเดี๋ยวค่อยมาเล่าแล้วกัน ไปดูว่าเป็นยังไงตะกี้เราขับผ่านมาเจอตลาดถนนคนเดินแล้วก็ตลาดสดที่แบบเออน่าไปดูนะ คืนนี้เรามาพักกันที่นี่เลย ก็จะได้แบบดูซิว่าบ้านเมืองที่นี่เขาเป็นยังไงอำเภอเล็กๆในจังหวัดศรีสะเกษเอ้ยสุรินทร์ปะใช่ไหมประมาณนี้แหละอยู่ทางเทือกนี้ไปโอ้ยสวยมากเลยอะปราสาทศรีขอรภูมิ สวย แต่ปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> มีห้องน้ำด้วยปาเดินไปห้องน้ำก่อน <laughs> ที่โบราณสถานนี้ก็มีห้องน้ำนะจ๊ะ ปราสาทศรีขอรภูมินะครับ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าปราสาทระแงงนะครับ ซึ่งคำว่าระแงงเนี่ยฮะเพี้ยนมาจากภาษาเขมรหรือเขมรนะครับ จากคำว่าระงิงนะฮะซึ่งแปลว่าต้นติ้วนะฮะหรือต้นผักติ้วนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ปราสาทสิงขรภูมิถูกเรียกว่าปราสาทระแงงเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่ได้ค้นพบปราสาทแห่งนี้นะฮะรอบๆบริเวณปราสาทเนี่ยนะฮะมีต้นผักติ้วขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นดงเลยนะครับ อ่ะ อ่ะเข้ามาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดินดูปราสาทศรีขอรภูมินะ อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด ศรีสะเกษหรือสุรินทร์เอาดีๆอ่ะจังหวัดสุรินทร์ <laughs> ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเยอะแต่อยากมานะ ก็หลงทางด้วยนะ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาหลงทางอยู่เป็นวันเหมือนกันนะ หลงทางไปที่อื่นนะ พี่เห็นแล้วว่ามันสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไร ปราสาทศรีขอรภูมินะ พี่จะไม่พูดวิชาการนะ สวยเนอะแป้งเนอะ นี่มาดูตรงนี้ก่อน เธอแต่ว่าก่อนที่จะถึงปราสาทอะ คือต้นโพ ที่ฟอร์มสวยมาก ดูสิ เนี่ยครับ เป็นร่มโพร่มไทรพี่ชอบมากนะ แบบนั่ง meditate นั่งทำแบบ เนาะ ดีอะ แล้วมองปราสาทแล้วดูพระอาทิตย์เบาๆ ลำไรลำไร อันนี้ก็จะมีประวัติศาสตร์เนี่ยครับ ที่กรมศิลปากร มาเขียนไว้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอ่านให้ฟังนะครับ แต่ว่าบรรยากาศอะแนะนำว่าไม่มาเช้าก็มาเย็น พี่ว่ากำลังสวย นะครับ อันนี้คือทับหลังจำลองนะ พระกฤษณะประลองกำลังกับช้างและคชสีห์ อันนี้จำลองมา น่าจะอยู่ข้างบนนู้นแล้วจำลองมาอยู่ตรงนี้ สวย ทับหลังอันนี้นะครับ ก็มี story เล่าเรื่องอยู่นะครับ ว่าเป็นเรื่องราวของพระกฤษณะนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอวตารของพระนารายณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือกษัตริย์กังสะนะครับ เป็นราชาผู้โหดร้ายทารุณเนี่ย เขาเป็นลุงของพระกฤษณะได้ทำนายไว้ว่าพระกฤษณะจะเกิดมาเพื่อโค่นล้มตัวเองนะครับ ท่านนะฮะจึงได้พยายามทุกวิถีทางที่จะกำจัดพระกฤษณะ และหนึ่งในวิธีกำจัดนั่นก็คือการส่งเอาช้างที่ดุร้ายนะครับ รวมไปถึงสัตว์ประหลาดอย่างโคชสีนะฮะที่มีตัวเป็นสิงโตและหัวเป็นช้างมาก่อกวนเมือง และหมายจะสังหารพระกฤษณะด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่พระกฤษณะเนี่ยมีพลังของเทพนะครับ ก็เลยสามารถปราบทั้งช้างและคชสีห์ทั้งสองตัวนี้ได้อย่างง่ายดายเลยครับ อากาศดี เป็นการเที่ยวปราสาทที่ไม่ต้องกางร่ม สะอาดสะอ้าน แป้งแวะนี่หน่อย มา แวะนี่หน่อย คืออะไรเอ่ย สวยนะ เอาจริงนะเหมือนแบบสวนสาธารณะได้เลยนะ ถูกปะ อันนี้เป็นยอดบัวปราสาท อ๋อ ก็เป็นส่วนหนึ่งของปราสาทเนี่ยครับ พบที่นี่เลย ศรีขอรภูมิ เขาก็มาจัดแสดงไว้ตรงนี้นะ อันนี้คือน่าจะเป็นของแท้ๆ <laughs> ของแท้ๆ แต่ที่แท้กว่าคือต้นโพที่ขึ้นแบบเหมือนตั้งใจเนาะ สวยเป็นฟอร์มใหญ่ๆ แล้วต้องขอบคุณกรมศิลปากรนะที่แบบทำให้ดูสวยงามนะ ถ่ายรูปสวยนะที่เนี่ย เนาะแป้งเนาะ ถ่ายรูปสวย สระบัว ใช่ไหมนั่นสระบัว ยังไม่ถึงยังไม่ถึงปราสาทสักทีเดินก่อน โอ้ ถ้าเกิดใครมาที่นี่พี่ว่าชิลเลยอะมานั่งคุยกันได้นั่ง เนาะแล้วก็สะอาดสะอ้าน ใดๆคือต้นโพสวยงามมาก เขาก็ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปตัวปราสาทกัน <laughs> เราไม่กล้าลัดสนามอะลัดได้ไหมลัดนิดนึง <laughs> แต่ปราสาทนี้ดูจะแบบ ถ้าเกิดพี่เทียบกับที่เราไปเอ่ออะไรนะ ที่พนมรุ้งหรือที่ปราสาทเมืองต่ำอ่ะ การการสร้างต่างกันนะดูเหมือนขอมจริงแต่ไม่เหมือนนะอิฐในการสร้างก็เป็นมนเล็กๆอะไรเงี้ยอันนี้คือจากสายตานะเพราะเกิดดูที่นู่นอ่ะมันจะใช้อิฐก้อนใหญ่ๆใช่ไหมแต่ที่นี่จะเป็นอิฐก้อนเล็กๆเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลหน่อย บันไดดูใหญ่กว่า นะ ดูทับหลังนี่สวยจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าขึ้นไปกราบไหว้ ขอขึ้นแป๊บหนึ่งได้ไหม ขึ้นไหวไหม ขึ้นไปกราบไหว้บูชาตามความเชื่อ แม่มืดมากเลยแป้ง ขออนุญาตนะครับ เนี่ย
ทางแคบมาก
ใช่
มีพระพุทธรูปด้วยใช่ไหมคะ
ข้างใน ใช่มีพระพุทธรูป ที่เอามา ตั้งไว้
ห้าสี่ค่ะ
ตะกี้ลงมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยนะถ้าเกิดว่ามาที่ปราสาทศรีขอรภูมิเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมาเพื่อดู ทุกคนจะมาเพื่อดู นางอัปสรานะอันนี้เห็นไหมครับเขาบอกว่ามีอายุเป็นพันปีเหมือนกันนะครับแต่ว่า สมบูรณ์ที่สุด แห่งหนึ่งเลยนะครับที่เขาพบเจอในเมืองไทยอ่ะก็คือ ลวดลายดีเทลจะสวยงามและสมบูรณ์มากก็ ถ้าใครมาที่ศรีขอรภูมิมาปราสาทศรีขอรภูมิก็คือต้องพูดถึงนางอัปสรา องค์นี้อันนี้เลย
ทั้งแถบอะ
เนี่ยเนี่ยทั้งแถบแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม
มีจะมี
ดีเทลถ้าเกิดเราไปเที่ยวมันหลายๆที่เนี่ยปกติจะพังหมดแล้วแต่อันนี้คือ detail คือยังดีสวยงามอยู่ก็คือชื่อเสียงของนางอัปสราทั้งหมดที่อยู่ในเนี้ย ก็จะสวยงามมาก นะ ก็มาดูเองให้เห็นกับตาแต่พี่มาดูแล้วเออจริงเพราะว่าวันนี้ไปเที่ยวเมื่อวานด้วยเนาะไปเที่ยวปราสาทมาก็คือก็ไม่ได้เห็น detail สวยขนาดนี้นะแล้วก็ที่นี่ดู ใช้อิฐก้อนเล็กๆทำ ไม่ได้ใช้ก้อนใหญ่วัฒนธรรมไม่ใช่น่าจะเป็นพุทธด้วยนะไม่ใช่ขอม เนาะมีการย่อเจดีย์อะไรเงี้ยย่อมุมนู่นนี่นั่นถูกไหม มีการย่อมุมแบบเหมือนเป็นศิลปะของไทยผสมผสานกับขอมไปด้วยอ่ะมันเลยมีความอลังการแบบขอมยิ่งใหญ่แต่ดีเทลนิดหน่อยของไทยอันนี้จากที่รู้มานะน่าจะประมาณนี้ เอามาดูฝั่งนี้กันบ้าง พี่ว่าเป็นปราสาทที่ค่อนข้างร่มรื่น เพราะว่าต้นไม้ใหญ่จะอยู่ใกล้ปราสาทค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบถ้าเทียบกับที่ไปปราสาทที่อื่นมาแล้วนะที่นี่ค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็มีน้ำที่ดู ดูสมเหตุสมผล <laughs> นึกออกไหมน้ำที่อยู่ข้างนอกปราสาทพอดิบพอดีไม่ไม่มาอยู่ในปราสาทอะไรเงี้ยครับอย่างบ่อน้ำของขอมเนี่ยเขาจะมีชอบมีน้ำอยู่ข้างบนเลยซึ่ง ก็งงๆเหมือนกันนะเพราะมีการบริหารจัดการน้ำค่อนข้างงงๆว่าจะเอาน้ำมายังไงต้องแบกขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่นี่คือน้ำอยู่รอบๆปราสาท เนาะแล้วร่มรื่นพอดีคนไทยกรมศิลปากรก็ ดูแลอย่างดีนะไม่มีขยะเลย <laughs> ต้องต้องชื่นชมนะกรมศิลปากรเนี่ยอย่างด้านหลัง ปลูกบัว ดูสิ เรามาเที่ยวแบบ วี ไอ พี นะครับแบบติดแกรม เป็นการส่วนตัวประกาศปิดเลยเพราะไม่มีคนเลย ปิดเที่ยวเลยดูแลดูเที่ยวกันอยู่สองคนนะ ก็สวยงาม ดูสิต้นไม้ใหญ่สวยมากเสียงนกเสียงกา ใช่ไหมแป้ง สวยเลยอ่ะ เสร็จแล้วกลับแล้วนะฮะเดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วแต่ว่าเดินจากข้างหน้าเนี่ยมันก็จะทะลุมาด้านหลังเนี่ยพอมาดูด้านหลังนะเอาจริงถ้าไม่คิดอะไรมากก็เป็นสวนสาธารณะได้ดีๆนี่เองนะเขาดูสิ มีต้นโพต้นไทรอันนี้ต้นก้ามปูไหมหรือต้นมะขาม สวยจังเลยอ่ะ คือฟอร์มสวยมากมีบัวมีที่นั่งแปลว่าเขาให้นั่งอยู่นะ นะชิลๆได้เลยครับแล้วก็มาชมนั่งชมปราสาทศรีขอรภูมิอย่างสวยๆแล้วก็ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีอีเวนต์บ่อยใช่ไหมครับจัดงานก็บ่อยด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่สวยงาม การเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นเมืองเล็กๆนะที่ผมรู้สึกว่า ตะกี้ขับรถผ่านมาเป็นเมืองเล็กๆที่มีความ ชุมชนวุ่นวายแบบมีของขายเยอะอะแต่ว่าจะไปดูเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดใครมาที่นี่นะพี่เอกรถทริปมาจากบุรีรัมย์เนาะสุรินทร์เมืองศรีขอรภูมิต้องมา ต้องมานะจ๊ะ <laughs> อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่น่ารักเนาะ แล้วก็จากนี้ไปเที่ยวพนมไม่ใช่พรุ่งนี้ไปนะเราไปปราสาทผามออีแดง ก็จากตรงนี้ไปก็แป๊บเดียวเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆอีสานมีที่เที่ยวเยอะถ้าเกิดว่า พูดถึงวัฒนธรรม สิ่งโบราณเนี่ย ไม่แพ้อยุธยานะ ไม่แพ้เลย ไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็เอาจริงมาก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น สุโขทัยก็ไม่ได้แพ้นะครับ แต่แพ้อากาศอากาศร้อนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอก หาเวลาจังหวะมาเนาะ มาชมตอนเช้ามาชมตอนบ่าย ของกินก็เยอะ ของกินก็อร่อย ผู้คนก็น่ารัก ผู้คนเมืองไทยน่ารักอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะปิดแล้ว เดี๋ยว เราจะไปเอ่อ ที่พักก่อน แล้วเดี๋ยวจะออกไปถนนคนเดินต่อ น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เดินทางออกมาท่องเที่ยวบ้างนะครับ เจอคลิปเปียกแล้ว ไอเออเขาเรียกว่าอะไรบางคนเกษียณอยู่ หรือทำงานอย่างวุ่นวายในชีวิตเงี้ย ก็เจียดเวลาแบ่งเวลาออกมาใช้ชีวิตเดินทางบ้างนะ มาชมศิลปะอย่างที่พี่เอกมาในวันนี้ หรือออกไปเที่ยวในแบบที่เป็นตัวตัวเอง เอกเชื่อว่าทุกคนสามารถ balance ชีวิตได้ แล้วหาความสุขใส่ตัวเองบ้างๆ <laughs> หาความสุขใส่ตัวเองบ้างนะครับแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย จะถามว่าพี่เอกชอบศรีขรภูมิมากแค่ไหนนะครับ ก็ตอบว่าชอบมากเลยฮะ ก็ตื่นเช้ามาเนี่ยเราถึงขั้นนะวิ่งไปหาร้านขายของฝากขายซื้อกะละแมกินเลยนะครับ เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆครับ ก็เป็นเมืองนะฮะที่อบอุ่นแล้วก็พี่ชอบมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ